สบายดีสวัสดีครับทุกคน วันนี้จะออกเป็นแนวการบ่นซะมากกว่า เพราะว่าผมได้ไปเลื่อน YouTube แล้วไปเจอคลิปหนึ่งมันขัดใจกับผมมากเลย ก็คือเขาบอกว่าเกม Grow a Garden เป็นเกมที่ตามเทรนด์แล้วก็ผมจำคำเขาไม่ได้อะไรสักอย่างเลยแหละมันดูเหมือนเป็นคำที่แบบพูดแรงๆนิดนึงนิดนึงแต่ผมว่าผมว่ามันเป็นที่ดีนะ <laughs> นะครับผมก็เลยอยากจะออกมาพูดว่าเกม Grow a Garden เนี่ยเอาตามตรงนะ ผมว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเอาเรื่องเลยเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือแม่งมึงอัปเดตทุกอาทิตย์นะครับผมไม่เคยเจอเกมอะไรที่มันจะอัปเดตทุกอาทิตย์ แล้วคอนเทนต์มันก็ไม่ใช่เล็กๆอ่าคอนเทนต์มันก็ใหญ่ พอเล่นแบบในหนึ่งอาทิตย์นั้น บางทีก็อาจจะยังไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำนะสำหรับคอนเทนต์มันแต่ถ้าคนที่แบบมีของพร้อมและเตรียมไว้แล้วก็อาจจะทำได้ภายในหนึ่งวันหรือไม่ก็สอง สาม สี่ ห้าวันขึ้นไป เกมมันอยู่ได้นานครับแล้วก็เกมมันนั้นยังสนุกอยู่เรื่อยๆซึ่งเกม Grow a Garden นะผมอยากจะบอกเลยว่าถ้ามันไม่น่าสนใจอ่ะและทำไมคนถึงยังเล่นอยู่อ่ะและถ้ามันไม่สนุกอ่ะคนมันแตะยี่สิบล้านได้ยังไงวะก็เพราะมันตามเทรนด์เออนี่ก็ใช่แต่ถ้าเกมมันไม่น่าสนใจคนมันจะเล่นกันยี่สิบล้านทำไมเนี่ยอ่าใช่ไหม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 คนดูคนดูคนไหนที่รู้จักคนคนนั้นนะอย่าพูด ผมก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกัน นะครับแต่เราจะไม่พูดเสียหายเขานะครับเอาเป็นว่าคอนเทนต์เขาดีครับผมเขาพูดในถูกต้องมากๆอยู่แล้วคำพูดเขานั้นจี๊ดจ๊าดมะพร้าวเกี้ยวอยู่แล้วเป็นคำพูดที่จี๊ดเข้าเส้นกระดูกดำมากเลยฟังทีนี่สะดุ้งฮึอย่างนี้เลยนะครับผมแต่ว่าเกม Grow a Garden นั้นไม่น่าสนใจยังไงครับผมถ้ามันไม่มีคนเล่นยี่สิบล้านคนอ่ะ ก็คน on วันละล้านอ่ะมันไม่น่าสนใจได้ไงวะอะโธ่เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย นะรู้กันดีหอมหอม <laughs> มันเป็นเกมที่ทำให้ทุกคนนั้น active ขึ้นเยอะครับผมจากปกติแล้วผมว่าถ้าไม่มีเกม Grow a Garden นะผมว่าเด็กๆน่าจะเป็นกันอย่างนี้ เอ้ยทำอะไรดีวะเฮียกูเหม่อไปสัสเออแม่งเอ้ยชักว่าวดีกว่าไอ้สัส <laughs> บางคนนะเฉพาะบางคนอาจจะไม่ทุกคนทุกคนก็อาจจะแบบว่างไม่ได้ทำอะไรอะไรประมาณนั้นอะจะว่างอาจจะไม่ทำอะไรอาจจะแบบหนังสือก็ไม่อ่านเกมก็อาจจะเล่นอาจจะเล่นเกมอื่นแล้วก็ทำให้เด็กนั้นติดเกมอ่าใช่ไอ้ข้อเสียเกมเชียนี่ <laughs> เอ้ยขอโทษพูดผิดไอ้ข้อเสียเกมดีเกมเนี้ยมันก็มีข้อเสียนะครับผมก็คือมันทำให้เด็กติดเกมติดงอมแงมเลยอาจจะขโมยตังค์แม่ไปซื้อของอยู่ในร้านมาแอคช็อปก็ได้นะครับผมส่วนใครที่อยากได้สัตว์เลี้ยงนะครับก็สามารถขโมยตังค์แม่ไปซื้อได้นะครับร้านมาแอคช็อปมีบริการทุกสัตว์เลี้ยงเลยนะจ๊ะอาจจะมีลดพิเศษด้วยนะครับถ้าบอกว่ามาจากช่องผมหรือเปล่าวะไม่มีครับผมซื้อได้ร้านมาแอคช็อปลิงก์ใต้คลิปครับเอาเป็นว่าสำหรับเกม Grow a Garden นะก็พอแค่นี้สำหรับนี้ก็ก่อนนะที่เราจะพูดกันแล้วมารีวิวกันดีกว่าว่าผมนั้นทำยังไงในการปั๊มชานคิวอันใหม่ ปั๊ม tranquil อันใหม่ผมปั๊มยังไงกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับผมแน่นอนนะครับผมตอนแรกผมก็จะไม่มีหรอกครับว่าเออปั๊มยากชิบหายเลยนะครับผมผมนั้นใช้เวลากว่าหนึ่งวันขึ้นเต็ม หลังจากนั้นผมก็สบายมากๆเลยนะครับผมผมจะปั๊มกล่องแค่ไหนก็ได้ เท่าที่ผมต้องการนะครับผมคือผมนั้นมี raccoon อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับผมทั้งหมด ห้า ตัว ผมนะครับผมทำการ on raccoon ครับค้างทิ้งไว้ทั้งวันเลยครับสำหรับไอ้ตัวนั้นเห็นไหมที่ผมวางไว้อยู่แล้วมันจะมี เสาประภาคารโบราณอะไรสักอย่างนี่แหละที่มันตั้งไว้อยู่มันก็คือเซนล็อกนั่นเองนะครับผมมันจะมีติดมันจะกูพูดเยอะอะไรกันเลยมันจะมีติด buff tranquil กับ corrupt ซึ่งสอง buff นี้นะผมมันสามารถเอาไปให้คิซึเนะได้ แล้วผมมีทั้งหมด ห้า ตัวนะหมายถึง raccoon นะครับผม ห้า ตัวจะทำงานทุกๆ สิบ นาที สิบ ชั่วโมง ผมได้ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหารห้า ห้าสิบกล่องหนึ่งร้อยนาทีนะหนึ่งร้อยนาทีเท่ากับหนึ่งชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งผมจะได้ทั้งหมดห้าสิบกล่องถ้าไม่นับว่าเซิร์ฟมันหลุดนะแต่ผมว่าไอสิ่งที่มันดีมากๆเลยก็คือใครนะครับผมที่มีตัวอันนี้แนะนำนะแนะนำมากๆเลยก็คือ ถ้าใครได้ on เซิร์ฟเวอร์ไว้นะครับเซิร์ฟเวอร์ไว้แบบ on on จริงๆอ่ะ on เซิร์ฟเวอร์ไว้แบบไม่ได้แตะอะไรเลยอ่ะ on เซิร์ฟเวอร์ไว้ตลอดนะครับผมผมแนะนำว่าสำหรับใครที่ on เซิร์ฟเวอร์ไว้นะครับผมแนะนำว่าให้ปลูกต้นนี้เยอะๆนะครับผมต้นเซนฟาวนะครับผมต้นเซนฟาวใครอ่านว่าเซนแฟร์เดี๋ยวกูตบนะครับผมอ่านว่าเซนฟาวนะจ๊ะที่จริงอ่านว่าเซนแฟร์นั่นแหละกูพามึงอ่านมั่วนะครับอย่าอ่านตามกูนะครับผมสำหรับต้นเซนฟาวนะครับผมอ่าอย่าอ่านตามกูนะต้นเซนแฟร์ถูกแล้วอ่านดีๆก็ได้เถอะสำหรับใครก็ตามนะครับที่ on เซิร์ฟเวอร์ไว้ on ต้นเซนแฟร์ไว้ปลูกให้เยอะๆถ้าล้นสวนเนี่ย Amazing นะครับผมบอกเลย ถ้าใครปลูกเต็มสวนเนี่ยอือหือ Amazing จริงกับเบลครับบอกเลยนะไม่อยากจะพูดนะพอละเป็นบ้าอะไรกูเนี่ยสำหรับใครที่ปลูกเต็มสวนนะ ผมแนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับว่าให้คุณนั้นนะครับผมทำการ on เซิร์ฟไว้นะครับผมเป็นเวลาทั้งหมด เจ็ด ชั่วโมงนะครับอืมเจ็ดชั่วโมง แล้วให้คุณนับทำการเก็บไอ้ตัวนี้ไว้นะครับ อย่าขายนะครับ อย่าขายอย่าขาย อย่าขายนะครับ อย่าขาย เก็บตัวนี้ไว้นะครับ ประมาณสักสี่ตัวสี่ตัวนี่พอแล้วนะครับผมสำหรับสี่ตัวนี้ก็พอแล้วที่จริงสองตัวที่จริงตัวเดียวก็พอแล้วแหละนะครับแต่แนะนำขึ้นไปสองตัวนะจ๊ะนะครับผมแล้วเรานะจะติด buff ที่มีชื่อว่า buff tranquil บางที่อาจจะติด buff corrupt อ่าแต่ไอตัวนี้นะครับผมแม่งหายากชิบหายเลยนะครับไอตัวอ่าไอตัว corrupt ไอตัว corrupt อ่าโคดาม่าเนี่ยหายากนะครับผมแต่ไอตัวที่ชื่อว่าโคดาม่าธรรมดาครับมันหาง่ายนะครับผมอ่าซึ่งมันเป็นข้อดีนะครับผมผมก็แนะนำว่าให้เก็บประมาณสักสองตัวไว้ด้วย ไอ ดีก็พอนะครับผมไม่ต้องเอานะครับสี่ตัวนะครับนั้นเกินเบอร์ครับผมแต่สิ่งที่ผมนั้นทำไปนะผมนั่นมากและเกินจะให้อภัยครับกูขายทิ้งหมดเลยเออ เสียดายนะครับผมไม่งั้นจะทำให้ดูแล้วนะครับว่ามันนั้น easy ขนาดไหนนะครับผมในการทำไอตัวหากล่องอันใหม่นะบอกเลยว่าง่ายมากนะผมไม่ต้องเติมนะไม่ต้องเติมเนี่ยระบบเกมเนี่ยอุ้ยยอดถ้าทุกคนเป็นผู้เล่นเริ่มต้นใหม่และยังไม่มีไอตัวนี้ไอตัวนี้ดีมากมีแค่ตัวเดียวในสวน The best ครับผมบอกเลยครับว่า ทั้งสวนของคุณจะกลายเป็นจะกลายเป็นพระอาทิตย์ เหี้ยอะไรเนี่ย ทั้งสวนคุณนะครับผมจะติด buff Tranquil ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะเอาง่ายๆก็คือมันจะติด buff Tranquil ทั้งหมด ซึ่งผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งมากๆเลยว่าใครที่มีวางไว้ตัวหนึ่งครับ มันจะติด buff Tranquil ทั้งหมด ซึ่งมัน very good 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 นะครับผมเออ ยิ่งคุณปลูกต้นไม้เซนแฟร์นะ good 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 นะครับผมบอกเลย very good สุดยอดนะ ไอตัวเนี้ย the best ถ้ามีสองตัวเนี่ย สุดยอด ถ้ามีสามตัวเนี่ยพอเยอะเกินนะครับ <laughs> จริง อันนี้จริง อันนี้จริงนะ อันนี้ไม่กวนตีนนะครับผม มีสองตัวเนี่ยเยอะเกินนะ เอ้ย มีสามตัวนี้เยอะเกินไปนะครับสำหรับไอตัวนกกังแกเนี่ยนะครับผม แนะนำว่าให้ on เซิร์ฟไว้เจ็ดชั่วโมงโอ้โหหรือไม่ก็แบบจะได้เวลาย่อนลงนิดนึงก็สองตัวพอนะครับผมสี่ชั่วโมงเนี่ยกำลัง work work เลยกำลัง work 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 แต่ถ้าใครอยากได้เวลาประหยัดกว่านั้นก็สามตัวขึ้นไปนะจ๊ะ แต่ผมแนะนำนะสองตัวพอแล้วนะครับผมเอ๊ะบางทีมันเดินเดินอยู่ ถ้าเวลเยอะเนี่ย โอ้ยมึงเอ้ย มึงมึงเอ้ยนะครับผม เอาเป็นว่าวิธีการทำผมนะก็แค่เรามีนกตัวนี้ครับผม แล้วก็มีไอตัวสไปโนนะตัวหนึ่งนะครับผม ไม่ใช่สไปโนดิดีโลนะครับผมมีดีโลตัวหนึ่งนะครับผมกับไอตัวนกตัวนี้ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากให้มีสองตัว แต่กูมีแค่ตัวเดียวกูหาไม่ได้ครับอีกตัวหนึ่ง <laughs> แต่ว่าในร้านมาแอคช็อปมีขายนะครับไปซื้อกันได้กูขายบ่อยเหลือเกินอะไรวะเนี่ย ส่วน Event ใหม่นะทำไม่ยากเลยนะครับอืมก็เราต้องเอาเซนนะครับของเรานะครับที่เรามีเซนนะอ่าเรามี Tranquil นะครับผมแล้วก็ไอตัว corrupt อ่าซึ่งไอตัว raccoon มันขโมยไม่ให้ผมพอดีผมก็จะใส่ไปให้ทุกคนดูเลยนะครับอ่ะ อ่าเราก็ได้กล่องมานั่นเองนะครับผมเราต้องทำการเอาให้มันทั้งหมดห้า buff นะครับผมอย่างละวงด้วยนะครับผมวงแดงก็อีกส่วนหนึ่งวงฟ้าก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมถ้าคุณมีแค่ติดแค่ Tranquil นะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับมันติดแค่ Tranquil นะผมจะเอาให้ดูอ่ามันก็จะเพิ่มแค่ Tranquil นะครับผมแล้วก็ต้องไปหาไอ้ตัว corrupt มาเพิ่มด้วยนะจ๊ะซึ่ง corrupt แล้วก็หาง่ายๆแล้วก็อยู่ในนี้นะครับผมอ่ะไหนวะเนี่ยในเนี้ยในเนี้ยในเนี้ยเนี่ยสักอันอ่ะเดี๋ยวนะหาก่อนมันจะเป็นตัวหนังสือสีแดงอ่ะ อยู่ไหนนะ คนดูก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละเออผมไม่น่าบอกหรอกเออผมอยากหาที่มันคุ้มๆหน่อยเอาสักอันได้ไหมสักอันสักอันเพื่อนเอาสตรอเบอรี่ก็ได้อ่านี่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 ครับผมอ่านี่นี่สตรอเบอรี่ครับ ขอแบบ corrupt corrupt เฉยๆได้ไหมเดียวอ่ะอ่ะนี่นี่นี่ไปเจอแล้วเจอแล้วไอ้ต้นนี้นะครับผมมี corrupt อย่างเดียวเนาะอ่ะคือไอ้ต้นสตรอเบอรี่ที่ผมเอามาเนี่ยมันไอ้ไอ้บลูเบอรี่เนี่ยมันมันติดทั้ง corrupt มันติดทั้งอันนี้ด้วยผมก็เลยอ่าเอาไปเลยแล้วกันอ่ะอ่าจะได้วงเท่ากันนะครับผมเอาเป็นว่า Event นี้นะผมบอกเลยว่าทำไม่ยากสิ่งที่คุณต้องเตรียมเลยก็คือนกกังแกครับผมดีโลตัวหนึ่งเป็นไปได้ให้มีนกกังแกสองตัวนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยอย่าลืมโคดามะที่รักจุดใจกันด้วยนะจ๊ะและนี่ต้นเฮียเลยเนี่ยมันเอาอะไรมาให้ก็ไม่รู้ วงแล้วมันวงแล้วเนี่ยมันวงแล้วเออนี่มันวงแล้วนะครับมันวงแล้วมันก็ทำงานของมันนั่นเองนะจ๊ะโอเคอ่าอย่าลืมเตรียมตัวโคโดโมะกันด้วยนะครับผมโคโดโมะธรรมดาสองตัวกับโคโดโมะติด curse อีกสองตัวนะจ๊ะในร้าน My X Shop อาจจะมีขายในเร็วๆนี้นะครับผมรอติดตามกันได้นะครับอ่า